ไปรอบนี้เราจะลุยกันอย่างสนุกสนาน
ดูเดือดเลือดพล่าน
และ
นั่นไงบ้านนี้
เอ้ยเดี๋ยวกูสังเกตรูป มบ
รูปหาอะไรวะเนี่ย
ไปเราจะ ก่อนแรกเลยเอ้ยมันชิดมัน
เฮ้ย มีคนไทยว่ะ
เป็นคนไทย
คนไทยว่ะไหหรือโหวะ
จ้า
ดีจ้า ในที่สุดก็เจอคนไทยสักที กระดูกหมาชัดๆเฮ้ย
อะไร
ห้องนี้4องศา9องศา5องศา6องศาห้องนี้แหละ
อ้าวห้องนี้แหละ
ห้องนี้แหละ
ก่อนอื่นเลย
ก่อนอื่นกูต้องวางบุ๊กเอา บุ๊กกูอยู่ไหน นี่บุ๊กกูอยู่นี่
ต้องปิดไฟไหม
ปิดก็ได้ ปึ๊บวางเรียบร้อย
เอาสารนะ
ขึ้น2 ขีดเอ้ยได้ไงได้ไงได้ไง
โอเคหายไปแล้ว
8องศา
ไม่รู้ น้องทำไปอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เรา กูจะปิดขี้เล่นอีกแล้ว เอาแล้วใครเก็บสมุดไปวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงจะเก็บไปทำหอกอะไรวะ ยืนอยู่ห่างๆเอา
เหี้ยนี่แม่ง มึงเล่นคนเดียวไป
<laughs> มันกลัวมันกลัว
เดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิ
เฮ้ยตรงนี้มีรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือ
อุ้ยนี่อยู่นี่
สวัสดีจ้ะ เฮ้ยตรงนี้มีรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือ ตรงกระจกเนี่ย
ไหน
เนี่ยรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือ
จริงใช่
มันมีกล้องถ่าย <laughs> มันมีไอ้นี่สมุด
ขอสถาน
ให้เรา พิมพ์บอกอะไรวะ
บอกว่า get out มันบอกให้เราออก
อ๋อนึกว่า get out ให้ลุกขึ้น
นั่นมันลุกไอสัตว์
<laughs> เย้รู้แล้ว
ที่นี่กันเล่นกันยังเลยนะสัตว์
ว่าประตูบ้านเขาพังแน่
เพื่อเราตายไปคนหนึ่งเหรอ
ใช่เล่นเนี่ยเลือดหมดหลอดแล้ว
พวกเราเหลือกี่หลอดอย่างนั้นนะ ปิดแล้วนะ นี่
กี่จุดวะ2จุด
สองจุด
กูวางของหมดเลย กดออฟมึงเจอแล้วเหรอเดี๋ยว ขอใส่ก่อน
นี่ควันดำควันดำอยู่นี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ควันดำมันคือลมหายใจเราหรือเปล่า
ใครแม่งก็ขี้เดนสีดำไว้สัก
ขี้ดำเอา มันไม่โผล่มาเลยเว้ย
มีอยู่ทางเดียวเราต้องขึ้นบน
ชั้นบนชั้นบน
ก็สี่คนไงมันไม่ตาย
เออแล้วมันหายไปไหนวะ <laughs> แสดงว่ามันตรวจชั้นบนอยู่
ทีวี เครื่อง
ห้องนอน
มีทองแหละทองแท่งแหละ
เออคือกูเสือกพูดคำว่าห้องนอนเฉย
ห้องนอน ทีข้างบนสำรวจเสร็จแล้วไปตรง ที่เดียวที่มันมีอุณหภูมิสูง ไฟดับ
ตัดไฟอีกแล้ว แต่ว่าผีตัวนี้เป็นช่างไฟรู้ระบบดีจริงๆ เอ้ยเสียงนี้เสียงนี้
เอ้ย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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงนี้มัน
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
เฮ้ยเอ้ยมันมาหากูมาหากูมาหากู เออ
รู้สึกได้ทันทีว่าแมปมันเล็กเหมือนกันนะเว้ย
แต่ก็ดีมันจะได้ลื่นๆ เฮ้ย ชื่อเสียงเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่
แค่เปิดน้ำมึงต้อง report ไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่า
report น้ำ <laughs> รายงานน้ำ
ลำนะลำนะ เฮ้ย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 
คนไข้ เอา
เฮ้ย ไอ้สัตว์ประตูปิดเอง
เฮ้ย เอ้ยเปิด ห้องนี้ไม่มีอุณหภูมิยัง20 17อยู่เลย
อืม อืม
เฮ้ยมันจะปิด ผีมันขี้เล่นเว้ย
มึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคไปตรงนี้ไปตรงนี้ เปิดไฟตรงนี้ก่อน
เปิดไม่ได้มันตัด
มันตัดมันใส่เขาเอาอ่ะ
มีไฟฉายนี่อยู่
ห้องคนไข้ไปเถอะ
นี่ห้องนี้ไม่มี ห้องนี้ไม่มี
แป๊บเดียวแม่งมาอ่ะ
ผีมันขี้เล่นเกินไปแล้วเอา
เออเนี่ยกูติดอย่างเงี้ยกูติดอย่างเงี้ยแต่กูก็ตาย
ไอ้มันออกนอกนี่เลยดีกว่า เหี้ยมันปาไป20 องศา
เนี่ยมึงใครเขาจังไรออกแบบนี้ไว้เนี่ย ประตูนี้ไปไม่ได้
มันติดตะข่าย
ไปแล้วเข้าที่เดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงระทึกมาจากไหน
เสียงระทึกเหรอ เสียงระทึกเหรอ
ใช่ เออเฮ้ย โอเคเปิดเข้าไป
ห้องนี้ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะห้องครูใหญ่
ไม่มีไม่มี20 องศาเลยอะ
เปิดไม่ได้อะ
เฮ้ย
มันสับกัน อะไร
เสียงเด็กร้องเสียงเด็กร้องเฮ้ยมันมีซาวอย่างงี้ด้วยเว้ย กูได้ยินเสียงคนเดียวใช่ไหมเสียงเด็กร้อง
ใช่มึงได้ยินเสียงคนเดียว
นั่นแหละมันแสดงว่ามันสุ่มคนเห็นสุ่มคนได้ยิน เหี้ยจริงๆ
หาเสาคัดเอาท์ก่อนดีฟ่ะ
เฮ้ย กระทะ พับจี
กระทะทองแดง
พับจี
เดี๋ยว
มึงอยู่ไหนวันนี้
คือไฟมันสว่างได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
มึงต้องซื้อไฟนี่ด้วยไฟแบบสว่างมาก100
ไป
เดียว100 บาทอะ
เสาคัดเอาท์ปะเนี่ย
นี่ไง เนี่ยคัดเอาเนี่ยเปิดละ
เฮ้ย
มึงก็ขยันปิดจังเลยเว้ยเฮ้ย
ที่เล่นชิบหาย เดี๋ยวนะไอ้คนตายมันชื่ออะไรไอ้คนนี้เนี่ย
อูลืมดู
คนเป็นผีอะ
ไม่ได้ดู ห้องครูใหญ่
ห้องครูครูใหญ่ staff room ทำอะไร
สปาร์ครูม ห้องนี้ห้องน้ำดูไปแล้ว มันมีชั้นสองเปล่าวะ ไม่น่าจะมี
ชั้นเดียว
มีชั้นใต้ดินเปล่า
ไม่มี
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
อะไรวะ อยู่ไหนอยู่ไหน
โดนสตาร์ หลอนเลยกูเหี้ย
อยู่ไหนวะ <laughs> นั่นไงนั่นไง
เนี่ยมันวิ่งมาทางเนี้ย
9 องศา19 องศา
Burger room เนี่ยมันขึ้น burger room
Burger room ห้องทำเบอร์เกอร์
เหี้ย burger room
ห้องทำเบอร์เกอร์ห้องนี้ดูไปแล้ว
นี่ไปแล้วไปเถอะตรงนู้น
มันมีแต่อุณหภูมิสูงๆทั้งนั้นเลยวะ มึงสูงได้แค่นี้เหรอวะ
เดี๋ยว ทำไมเสียงมันแปลกๆเดี๋ยว
20 19 องศา
มันตัดไฟแล้วเว้ย
เฮีย
มีคนโทรมา เสียงโทรศัพท์เมื่อกี้เนี่ย
มันดังเป็นช่วงๆ
ตรงนี้เรายังไม่ได้ไปไม่เห็นเหรอ
เปิด ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไปแล้วไม่เห็นเหรอ
ไปแล้ว
อ๋อนี่รถเราออกทางนี้ได้เว้ย
เออได้ทางออกใหม่ละ เฮ้ยนี่ไงนี่ห้องนี้ห้องนี้ เสียงตีดเสียงตีดเสียงตีดอุ้ย-10
ตรงนี้ไหม
องศาเย็ดเข้-9 -5ไอสัตว์กูหนาวตายแล้วกูกลายเป็นน้ำแข็งได้ละ
แสดงว่าเย็นจัด
เออเนี่ยเสียงตีดเนี่ย ใส่แว่นตาป่ะมีแว่นตาป่ะแว่นออร่าหามองหา
มี
ดูเราอยู่ห้องนี้ไปเลยลูกพ่อ เอามี
มันจะคุยใช่ไหม
สมุดเอาอะไรมาเปล่า
สมุดอยู่นี่สมุดอยู่นี่
เอาวางไว้เลยวางไว้กลางห้องเลยอะ
ดอก
เออนั่นแหละวางไว้ตรงนั้นก็ได้เอ้ยอันนั้นมันปิดแต่เดี๋ยวมันวางเอง นี่กดเพชรควยอะไรวะ
เพนเฮ้ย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 
กด
ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
นี่ได้ละ
เมื่อกี้หน่วงมันโผล่ขึ้นมา
กระสือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง <laughs> เมื่อกี้
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันอยู่ตรงนู้น
มันยังไม่เขียนมันยังไม่เขียนเลย
เราต้องเปิดไว้ไหมเนี่ย
ฮะ
เปิดประตูไหม
เออเปิดไป <laughs> เปิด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 เดี๋ยวจะได้หนีทัน
เปิดไว้ดีกว่า
มันแค่2 จุดเองว่ะ ดรอปไปก่อน มันต้องมีของมากกว่านี้ เรารู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยนี่ไงผีเขียนแล้ว มันเขียนแล้วเขียนแล้วมันเขียนหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
จะว่า
มันเขียนไปเหมือนภาษาคนเลยวะ มันเป็นขีดขีดอะแบบขีดขีดเขียนมั่วๆ เก็บละเก็บละ
มันสื่อถึงอะไร
สื่อหา <laughs> มันไม่มีความสื่อเลยเอา
เอา
เออเอาแล้วมันปิดรั้วแล้วมันปิดรั้วแล้ว
กลับไอ้เหี้ยกลับด่วนเลย
ครับ มันปิดรั้วแล้วมันไล่กูแล้ว
กลับเลย
<laughs> มันปิดรั้วแล้ว
มึงวิ่งหรือมึงเดินมานี่เหี้ย
วิ่งแบบยองๆโอ้โหค่านี่เราต่ำมากเฮ้ยเรายังไม่ได้คุยกับผีเลยนี่หว่า
เออว่ะชิบหายแล้ว
เนี่ยมึงมีนี่ช่องว่างว่าเก็บไป
มี
นี่เราเสร็จไปแล้ว2ภารกิจ EMF
เดี๋ยวภารกิจหนึ่งคือ
เนี่ยต้องไปคุยกับผีอะไอ้ข้างล่างแต่ไอ้ข้างบนนี่ต้องใส่แว่นเพื่อดูหา Ghost Orb ผีชื่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวดูสิมึงจะบังกูสิเอาตูดบังทำไม
อีลิ เอเลอีลิ
มันชื่ออิลิ เอลิก เวน
เรารู้แล้วห้องอยู่ไหน ค่านี่เราต่ำมากเลยค่าสมองอะไรเราเนี่ยต่ำมาก
ใช่
ต้องไปซื้อยากล่อม
หลอนไม่เหี้ยไม่ชอบเลยว่ะ
<laughs> ต้องไปซื้อยากล่อมประสาท ห้องนี้แหละใช่ปะวะ
ห้องนู้น
อ๋อห้องนู้นเหรอ <laughs> นี่ไงที่กูวางไอ้นี่ไว้
โอเคเปิดไว้
เปิด
ขอซื้อกัน
เปิดเปิดเลย
เปิดแล้ว
นั่นไงนั่นไงกูออกแล้วเร็วหนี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  เสียงมาละเสียงมาละเสียงมาละ เอ้ยนั่นไงนั่นไงหนีหนีหนี หนี มันตามกูแล้วมันตามกูมันตามกูมันตามกู หนีก่อน
โอ้ยมันล็อกไอ้เหี้ย
มาตามกูมาตามกูมาตามกู ต้องหนีต้องหนี กูวิ่งวนละ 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 <laughs> กูวิ่งวนละ กูวิ่งวนแล้ว เอ้ยมันหายละ
เดิน
หายละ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 
อะไรไหม
หายละหายละหายละ
กลับเลยไหม
กลับเลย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 
เออไปเลยเหี้ยไม่ไหวแล้ว ไอ้สุด ไม่คือมึงวิ่งมึงเดินอะไรเนี่ย
น่าจะติดเทอร์โบที่รองเท้าหน่อย เฮ้ยเราอย่าอะไรเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวยังไม่ได้คุยเลยด้วย
<laughs> อย่าไม่คุยอะไรช่างแม่งเดี๋ยวกูตาย
เราตายรถแล้วอ่ะ
รถไม่ได้วิ่งแต่เราผ่านรถไม่เคยวิ่ง
โอ้